ทีมโรงเรียนธนาคารโรงเรียนนะคะ จากทั่วประเทศตามสายงานกิจการสาขาของธนาคารออมสินนะคะ ก็แข่งขันกันมาตลอดปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้เราได้ ผู้เข้าชิงแล้วนะคะ ทั้งหมดก็ แปด ทีมสุดท้ายค่ะ ก็เราจะแข่งขันกันในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะคะ ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจทุกท่านนะคะ ไปเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์ให้กับ นักเรียนที่เป็นเยาวชนของชาตินะคะ และเป็นอนาคตทางด้านกีฬาให้กับประเทศชาตินะคะ ก็ สมกับภารกิจของธนาคารออมสินนะคะ คือเราเป็นธนาคารเพื่อสังคม ที่เราก็จะสนับสนุนให้ เยาวชนนะคะ ได้มีการการออม แล้วก็มีความรู้ทางการเงิน แล้วก็ตอนนี้เราต่อยอดไปที่ การแข่งขันกีฬาให้น้องๆได้มีโอกาสมีเวทีนะคะ ในการแสดงความสามารถ แล้วก็อาจจะเป็นอนาคต ของเขาต่อไปในภายภาคหน้าด้วยค่ะ
อ่ะพี่ซอล่ะครับ
ครับ
เป็นตัวแทน เป็นตัวแทน
เออสายนี้
เอ่อก็ผมในฐานะของตัวแทนของในในฝั่งของฟุตบอลแล้วกันนะครับ ก็ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเข้ามาชมการแข่งขันเยอะๆนะครับอย่างที่บอกนักกีฬาเนี่ยกำลังใจสำคัญมาก แล้วก็ตอนนี้เป็นรอบสุดท้ายที่จะชิงแชมป์ประเทศแล้วอะไรเงี้ยก็จะเป็นเวทีที่สำคัญสำหรับน้องๆมาก ก็ ฝากจริงๆก็ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็แมวมองในวงการฟุตบอลนะครับไปดูน้องๆได้ต่อๆไปเนี่ยน้องๆก็อาจจะเป็นอนาคตของชาติของทีมสโมสรต่อไปในข้างหน้าด้วย ก็ฝากทุกคนด้วยก็ขอบคุณออมสินด้วยนะครับ ที่มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้น้องๆได้แสดงความสามารถกันนะครับ
วอครับ
ครับผม
ตัวแทน
ชอบชอบกีฬาต่างๆอ่ะ
ได้ครับให้ยักษ์ก่อนเลยครับในในกีฬาก่อน นี่ครับบาสเกต
อ๋อก็อยากให้ เข้ามาชมแล้วก็สนับสนุนน้องๆเยอะๆครับผมเพราะว่ามันรอบประเทศแล้วเหลืออีกแปดทีมเองครับผมก็อยากให้เข้ามาเชียร์ให้กำลังใจกันครับ
ในฐานะ นักแสดงทีมชาตินะครับ
ก็
ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณธนาคารออมสินนะครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ให้น้องๆได้โชว์ศักยภาพนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยน้องๆเยาวชนชาวไทยเนี่ยมีศักยภาพกันเยอะมาก แต่ว่าก็ต้องมี เอ่อประตูที่จะให้เขา ไปต่อได้ด้วยครับ ก็ขอบคุณที่ธนาคารออมสินนะครับ เปิดโอกาสให้น้องๆได้โชว์ศักยภาพ แล้วผมว่ามันน่าจะต่อยอดได้อีกเยอะเลยครับ ก็ดีใจมากครับ
โอเคค่ะ
ฝากเลยครับ
ค่ะ
อยากให้ให้ฝาก
ฝาก
ฝากกิจกรรมหรือว่าติดตามยังไงต่อ
เชิญชวนมาดู
ประชาสัมพันธ์เลยค่ะ
อ๋อค่ะเอ่อยังไงก็อย่างที่แจ้งไปในตอนแถลงข่าวเมื่อสักครู่นะคะ ก็สามารถท่านที่อาจจะเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ เรามีกิจกรรมโหวต สามารถโหวต Popular Vote นักกีฬานะคะ ที่ในดวงใจน้องๆก็มีหลายคนที่ ฉายแววที่ดี แล้วก็ รูปร่างหน้าตาเขาก็อาจจะเป็นอย่างน้องวอได้ต่อไปในอนาคตเล่นกีฬาด้วย แล้วก็อาจจะเป็นศิลปินในวงการบันเทิงได้อีกด้วยในอนาคตนะคะ ก็ฝากติดตามโหวตกันด้วย แล้วก็อย่าลืมไปชมค่ะวันที่ สิบสี่ มีนานะคะ บาสเกตบอลแข่งที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะคะ ส่วนฟุตบอลแข่งชิงชนะเลิศที่สนามเมืองทองนะคะ ที่ที่เมืองทองยูไนเต็ด
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้โดมสเตเดียม
ค่ะธันเดอร์โดมสเตเดียมค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คร
ขอบคุณนะค
ับ
ขอขอ
ะ
insert รวมสักครู่นะคะสี่ท่าน
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวอายืนขยับ
ห้องไหนดีคะ
มองกลางไว้ก่อนเลยค่ะมองกลางไว้เลยค่ะ
ไม่รู้จะมองไหนดี
มองกล้องก่อนนะกล้องเป็นร้อย
เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยครับขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ